มาสวัสดีทุกๆท่านยามเช้าวันอาทิตย์นะครับ โอ้ ไหนโชว์สีหน้าหน่อยทีเออนั่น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  เดี๋ยววันนี้น้อยจะพาน้องโทนไปหาหมอนะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคะ นอนนอนแล้วก็ขี้ไหลออกมาเลอะ เดี๋ยวแล้วพอดี กังวลในเรื่องของอุณหภูมิร่างกายของน้องที่ต่ำด้วยอะค่ะ โอ้ยวันนี้น้องโทนจะเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับ จะไปหาแม่หลงด้วย ไม่รู้แม่มันจะจำลูกมันได้ไหม โอ้ยโอ้ยคัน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 โอ้ยโอ้ยคัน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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคัน อะไรจ่อยฮะ อะไรจ่อย โอ้ยคันคันโอ้ยคันไม่เอ้ยคัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แล้ววันนี้นะไอ้น้องดำจรที่ว่าโดนรถเหยียบอะค่ะ ก็จะได้กลับบ้านเหมือนกันนะคะ ก็คือน้องเดินไม่ได้เนาะก็เหมือนอย่างที่อ้อยแจ้งไปในคลิปก่อนๆว่า <coughs> ไม่รู้ว่า ส่วนไหนส่วนหลังส่วนขาของน้องที่ได้รับ ความเสียหายนะคะทำให้น้องเดินไม่ได้ อันนี้ก็ <coughs> ต้องมา เดี๋ยวอ้อยค่อยหาทางพาน้องไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือเอาน้องกลับมาอยู่ที่บ้านก่อน ก็เดี๋ยวจะให้น้องฝนไปพาน้องดำกลับมา ส่วนอ้อยจะพาน้องโทนไปหาหมอนะคะวันนี้ คือณตอนนี้ ยอดของแม่หลงยังขาดอยู่อีก 5,000 นะคะทุกคน ขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านช่วยสมทบให้ครบ 5,000 นี้ด้วยเถอะค่ะ อ้อยจะได้ไปรับแม่หลงกลับมาทีเดียวเลย ก็คือพาน้องโทนไปหาหมอ แล้วก็พร้อมกับรับแม่หลงกลับมาด้วยเลยอะค่ะ ก็ยังขาดอีกแค่ 5,000 แล้วอะค่ะทุกคน ขอความอนุเคราะห์ให้กับแม่หลงด้วยนะคะ ใช่แล้วล่ะ พ่อเอาพ่อนั่งก็นั่งค่ะ คุณพ่อเชิญ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พ่อป้อนหน่อยเนี่ยค่ะ คือนอนนอนแล้วก็อึไหลออกมาเป็นสีเหลืองเงี้ยเป็นน้ำเลยอะค่ะทุกคน ก็ เดี๋ยววันนี้ ถ้าสมมติว่า มีงบครบ ก็จะรับแม่หลงกลับมาด้วยเลย แล้วพาน้องโทนไปหาหมอ เดี๋ยวอ้อยก็จะอัปเดต เด็กๆให้ ทุกท่านชมกันนะคะ รวมทั้งน้องดำที่โดนรถชนด้วยนะคะทุกคน ตูดแดงไหมตูดเริ่มแดงนี่พ่อ โอ้ตูดเริ่มแดงนี่ เอ็นดูจังเลย <laughs>